สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อเช้าพบกับนาตาลีในสภาพอิดโรยมากนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้งีบมา สาม วัน และนาตาลีก็ได้เกาะติดสถานการณ์การเมืองช่วงระหว่างนี้ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ อาจจะต้องมี hardcore เป็นระยะระยะนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับด้านความมั่นคงและในเรื่องของการเมืองนะคะ ฉะนั้นณนาทีนี้นะคะ เรากลับมาถึงเรื่องสำคัญที่มีแหล่งข่าวของนาตาลีในหน่วยงานทางภาครัฐนะคะ ฝากแจ้งเตือนประชาชนทุกๆท่านจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะคะ ที่ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลนะคะ ในแอปพลิเคชันตัวที่ท่านไปลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลนะคะ ท่านอย่าไปกดอนุญาตหรือกดยอมรับ ในแอปพลิเคชันย่อยภายในแอปใหญ่ตัวที่ท่านได้ลงทะเบียน รับเงิน ตัวนี้ไว้นะคะ เพราะมิฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวของท่านในทุกส่วนไม่ว่าจะเป็น พิกัด ที่อยู่อาศัย บิลค่าน้ำค่าไฟ อสังหาริมทรัพย์ หรือทรัพย์สินใดๆที่ท่านมี ทุกอย่างที่มันจะเป็นฐานข้อมูลของท่าน จะถูกเจาะเข้าไปได้ และข้อมูลนั้น เขาจะดูของท่านได้หมดเลย ดังนั้นแจ้งเตือนให้ระวังอย่าไปกดยอมรับในแอปย่อยของแอปพลิเคชันใหญ่ ตัวที่ท่านไป ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลไว้นะคะ ก็ฝากสาธารณะไว้ให้ระวังกันด้วยนะคะ พิจารณาให้ดีอย่าไปกดสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ และ นาตาลีก็อยากจะบอกว่าในช่วงระหว่างนี้นะคะ เราก็จะต้องจับตาดูทิศทางของการเมืองกันต่อไปนะคะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด นะคะ และหน้าตารัฐบาล และประเทศไทยจะไปในทิศทางใดจากนี้นะคะ ก็ จับตาดูกันต่อไปนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตนาตาลีก็จะนำมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ และหลายๆท่านที่เป็นสายมูได้เห็นนาตาลีโพสต์ใน Facebook ไปแล้วใช่ไหมคะว่าวันที่นาตาลีเข้าไปกราบ เพื่อขอพรและ อธิษฐานบางสิ่งไว้นาตาลีได้บอกกับประชาชนผ่านสาธารณะว่า นับจากวันนั้นให้จับตาดูสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ามีใครโดนบ้างใครโดนก่อน ดังนั้นมาถึงวันนี้เราก็ได้เห็นเป็นระยะระยะนะคะ ก็เรารอดูว่าคนที่เป็นตัวการอยู่เบื้องหลังเรื่อง การที่จะฮุบป่าทับลานหรือจะเปลี่ยนที่สปก.นะคะ เรื่องนี้ บุคคลคนนั้นที่อยู่เบื้องหลังจะหลุดออกจากเก้าอี้ ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ และถ้าหลุดออกไปแล้วจะกลับมาอยู่ในหน้าตาของโผครม.ที่มีการเผยออกไปในสาธารณะหรือไม่ เราก็จะจับตาดูกันต่อไปในเรื่องนี้นะคะ และเรื่องที่นาตาลีได้ไปอธิษฐานไว้เริ่มส่งผลออกมาเรื่อยๆ เราก็ดูกันต่อไปนะคะว่าใครจะโดนอีกนะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ สวัสดีค่ะ